ออกมาทางนี้ด้วยรู้ด้วยรู้ปะเนี่ย เห็นกูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ โอ้ <laughs> เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ CAT Order วันนี้เราจะไปเล่น Dead by Daylight ครับผมวันนี้เราจะไปเล่นโหมด Survivor เช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะเจอฆาตกรตัวไหนกันนะครับผม ตามจริงผมเข้ามาเล่นเนี่ยผมอยากเจอไอ้อะไรนะไอ้หัวพีระมิดเฮดอะ อยากรู้มากเลยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมยังไงใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับยังไงกันนี้ปะไปดู gameplay กันเลย let's go โอเคครับเรามากันในเกมแล้วครับผมโอเควันนี้อยู่ไหนโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบล อุ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่ผมเอา perk ชุดเดิมมาเลยนะแบบ เวลาเพื่อนเกิดเกิดด้วยกันอย่างเงี้ยฆาตกรตัวไหนวะ เพื่อนเพื่อนเราอยู่ตรงนี้คนนึง โอเคโอเค ไหนอะ เฮ้ยไม่ขยับอะฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย <laughs> นิ่งเลยท่านผู้ชมนิ่งเลยเฮ้ยคนนึงวิ่งมาคนนึงเออขยับแล้วขยับแล้ว โอเคหาเครื่องก่อนเครื่องเครื่องเครื่อง เครื่องอยู่ไหนฮะ ไอ้ด่านนี้ ด่านนี้ ผมเคยเล่นไปตาเดียวเองนะด่านเนี้ย อีกาอีกาอีกา เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง เอ้าโดน โหไกลอยู่ไกลอยู่ ตัวอะไรวะเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งฉีกไปทางนู้นนะ ตัวนี้เครื่อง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 เฮ้ยมามามาอย่าร้องเพื่อน ได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้วเครื่องแรก โอเคเครื่องแรกโดนแฝงไปละ คนแรกเลยไป <laughs> เดี๋ยวขอซ้อมเครื่องนี้ก่อนเรามีหน้าที่ซ่อม นายมีคนเข้าไปช่วยแล้วฮะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะ เอ้า ไปไหนอะ โธ่ซ่อมคนเดียวก็ได้วะ โอเคเมื่อกี้เขาไปช่วยเพื่อนอะเขาวิ่งไปช่วยเพื่อนเอ้า เมื่อกี้ลุงบิวไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเหรอ ผมก็เห็นวิ่งไปทางนู้นฮะมีพยาบาลไปด้วย ไม่เป็นไรเราซ่อมคนเดียวก็ได้ เฮ้ยเอ้าโดน กับดักแท็ปเปอร์เหรอ ล้มเลยฮะท่านผู้ชม อะไรวะอุ้ย อะไรวะโดนอุ้มแล้ว โดนอุ้มแล้ว Trapper เหรอ เฮ้ยแต่คนนู้นรอบแล้วนะเฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เฮ้ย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  เย้ เสร็จแล้ววิ่งเลย <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ววิ่ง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  มันมาทางเรามันมาทางเรา มันมาทางเราเนี่ยมันมาทางนู้นละ โอ้ตาตาฟ้ามาเลย <laughs> ตามอยู่ปะยังตามอยู่ปะเฮ้ยไปช่วยเพื่อนนั้นน่ะ อุ้ยอยู่นี่นี่เอ้าทำไมมาโผล่นี่วะ เอ้า โอ้โหโดน เอ้าทำไมมาโผล่เนี่ยเมื่อกี้มันยังวิ่งอยู่ข้างหลังเราไม่ใช่เหรอ ยังตามอยู่ปะ ยังตามอยู่ฮะมันยังตามเราอยู่ เราจะเข้าแมสเข้าไหม เข้าไหม มันวางแถบปะ ขึ้นบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มามาตามมาดิครับ <laughs> ตามมาตามมาอยู่ไหนวะ มาปะ ยังมาอยู่ยังมาอยู่ ยังมาอยู่ยังมาอยู่ มันตามมาจริงด้วยวะ วิ่งฮะวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งออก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  ออกนี่ โอ้โห เราเลยเราเลยเป็นเราเลยนะ <laughs> ทำไมต้องทำฉัน โอ้โหไม่ต้องดิ้นเลยฮะอยู่ใกล้เลย <laughs> วางแถบใกล้ๆเลย ซ่อมด้วยเครื่องเดียวเองอะนี่ไงสองเครื่องแล้ว เพื่อนมันไป โอ้เพื่อนเราอยู่กันเต็มเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย Help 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 me ช่วยแคทด้วย โอ้เพื่อนโดนไล่อยู่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอนานแถบโอ้โหล่วงเลยฮะ เฮ้ย ช่วยใกล้เพื่อน วิ่งหนีครับ วิ่ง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  ขึ้นบน เอ้า <laughs> เจ็บแล้วเจ็บอีก เฮ้ยไปนู่นละ โอ้โห โอ้โห เอา แล้วจะให้กูทำยังไงวะเนี่ย โอ้โหล้มสามพยายามจบเกม โอ้โหใกล้ๆกันเลยอ่ะ ไปช่วยไงวะ แสดงความเป็นพระเอกหน่อยก็ได้อะ อยู่ปะ โอ้โหสามตัวท่านผู้ชม ออกมาทางนี้ด้วยรู้ด้วยรู้ปะเนี่ย เห็นกูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ โอ้ <laughs> โอเค ไม่ต้องสืบตาแรกก็ไปซะละโอ้โห จี จี ท่านผู้ชมฮะ บายบาย โอ้โห มาตาที่สองแล้วผู้ชมไอ้สักตาหนึ่งเมื่อกี้ไม่เนียนเลยได้ใช้คำว่าเจ็บสี่แล้วจบไวมากเลยโอเคเดี๋ยวตานี้เรามาอยู่กับใครบ้าง คลอเดตฮะแม็กโทมัสแล้วก็เนียโอ้ เฮ้ยน่าจะโอเคอยู่นะ แต่เมื่อกี้แบบเละ โอเคฮะมาตาที่สอง ตานี้จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหด่านอะไรเนี่ยร้านแก๊สเฮเว่นไม่เคยเล่นด่านนี้แกอะไรวะ เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่มีเครื่อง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 นี่เครื่องอยู่นี่ ใกล้ๆเลย เฮ้ยช็อตช็อต โอ้โหมาถึงก็เจอเครื่องเลยดวงดีวะ มาซ่อมดิ ซ่อมสามคนเสร็จเร็ววะเนี่ย อุตส่าห์ perk ผู้นำมา ตามเมื่อกี้ไม่นับนะท่านผู้ชม ไม่นับจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวตาอันนี้เอาจริงละเอาจริงละ ถอยถอย อะไรวะ โอ้โหมัวแต่มัวแต่คุยเดี๋ยวเวลาซ่อมพลาดอยู่วะอยู่วะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ไอ้ที่ห้อยนี่ของ The Trade ปะไอ้ตัวหายตัวปะ เฮ้ยไม่มีหรอก ซ่อมต่อนะ ซ่อมต่อแล้วกัน มา เพื่อนเราวิ่งอยู่ วิ่งอะไรวะ โอเคซ่อมต่อฮะ ล้มว่ะ โอ้โหซ่อมพังอีก เฮ้ยไม่ใช่ดิ The Nurse The Nurse โอ้โหท่านผู้ชมล้มใกล้ๆเลยล้มใกล้ๆเลยผมถอยละผมถอยก่อนผมถอยก่อน ล้มล้มล้มใกล้ๆเลยอะ The Nurse เนี่ย The Nurse มันทะลุกล่องได้ใช่ปะ นะมันบิงได้อะมันบิงแล้วมันไปเรื่อยๆอะ ไม่ไหววะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ผมแอบด้วยแอบ นั่นไง เอาเอาเครื่องนี้แล้วกัน มาไกลหน่อย เฮ้ย ดวงดีว่ะมาถึงเจอเครื่องเลย ไอ้เครื่องนั้นปล่อยไปก่อนนะ The Nurse ว่ะ เฮ้ยหลุดละอุ้ยเพื่อนช่วยกันดีว่ะ ผมมัวแต่ดูเพื่อนว่ะ เอ้าล้มล้มไหนอะ เฮ้ยมัน อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะซ่อมต่อแล้วกัน อย่าไว้อย่าไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เพื่อน เฮ้ย โดนแขวนหนึ่งล้มหนึ่งโอ้โห เฮ้ย อุ้ยปล่อยเลยอะ อะไรอะ โอ้ไม่นะ โอ้โหโทเทมโทเทม แค่โทเทมมัน โอ้โห The Nurse อะยากว่ะ โอ้เพื่อนเราโดนฮะไปเลยฮะคนแรกปล่อยเลย โอ้โหนึกว่าจะโหด นึกว่าจะมาแบกเราได้ นี่แงะแงะแงะ แงะโทเทมหมดเลย แงะแงะแล้วเข้าตู้ เข้าตู้แล้ว เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ไปไหนละ ไหนวะ ออกได้ไหม ออกมานอกตู้ได้ไหม ฮึบออกมาดูดิ ไปเครื่องเหรอซ่อมเครื่องต่อดีกว่าฮะ <laughs> เพื่อนเราตายเหลือสามคนนะโอ้โหนั้นปล่อยเลยอะ โดนที่ปล่อยเลย มันเฝ้าวะน่ะเพื่อนเข้าไปไม่ได้ฮะ เฝ้าแน่นอนเลย ซ่อมต่อ โอ้โหล้มเรียบร้อยฮะเราต้องไปช่วยละ ไม่งั้นเขาแย่แน่นอนคนนั้น เฟสสองก็ด้วย โอ้โห อดทนนะเพื่อนจะไปช่วยแล้ว โอ้โห แขวนด้วยกันเลย ปล่อยเลยคนหนึ่ง เฮ้ย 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 เห็นมั้ยเนี่ย ไม่เห็นมั้ง ไม่เห็นละ ฮะฮะ ฮะ ไม่เห็นก็บ้าละ อุ้ยอุ้ยจุกจุกอะจุกอะ จุกอย่างคมเลยมาดิมาดิมาดิ เนิร์ดเหรอ โอ้อ๋ออ๋อไปทางไหนนะ ทางไหนอะ อ๋อ เข้าตู้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับปล่อยผมเถอะ ปล่อยผมเถอะ นะปล่อยผมเถอะ ทำไมมันเล่นยากจังวะ เออเราไม่เราก็ฝึกเล่นอยู่นะก็ก็เล่นบ่อยอยู่นะผมว่าแต่ทำไมมัน <laughs> ไม่ไปแล้ว ทำไมเจอระดับโหดจังเลยเนี่ยเอ้ยเราก็เอ้ยแย่จังเลย โอ้โห มีแอบเฝ้าด้วย ไปเถอะ ปล่อยผมเถอะ ปล่อยผมเถอะ เฮ้ยเสียงหลุดไหม เรียบร้อยฮะ โอ้โห เจ็บ มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม โหดจุง ทำอะไรไม่ถูกเลยเดี๋ยวดูขอดูแรงหน่อยดิแรงอะไรวะ โอ้ โอ้ยก็เวลยี่สิบปีโอ้ย ใส่เดียวกูได้ว่ะโอ้โหดูชื่อดิ โอ้ perk อะไรเนี่ยคำสาปโอ้โหเขาแป๊บเดียวเก็บหมดเลย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Dead by Daylight วันนี้ครับเป็นไงฮะตายกันเกลื่อนเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคครับยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงท่านผู้ชมท่านไหนก็สนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ Cat Order ขอตัวลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายเหมียว บายเหมียว